สี่วิธีเปิดตูด Mercedes-Benz E สาม ห้า ศูนย์ E ครับ วิธีแรกนี่ก็อยู่ใต้โลโก้ Benz เลยล้วงเข้าไปครับปึ๊บฝาไฟฟ้านะอ่ะเปิดมาแล้วให้ดูแล้วกันข้างในจะกว้างประมาณนี้ครับ ความกว้างความลึกโอเคเลย แต่ว่าน้องตื้นนะ เพราะว่าคันนี้จะมีแบตเตอรี่ครับ มันก็จะกินพื้นที่สูงขึ้นมาใส่ได้ตรงนี้ครับ แต่ว่าเวลายกของขึ้นมาก็คือวางพาดอย่างนี้ได้เลย อันนี้วิธีที่หนึ่งในการเปิดเนาะปิดครับก็กดที่ตัวนี้ได้เลย วิธีที่สองครับ น้องสามารถเตะตูดได้นะ นี่เตะเข้าไปอย่างนี้ครับฟึบแล้วก็ถอยเท้าออกมาครับ ง่ายมากน้องไม่ค่อยดื้อปิดด้วยปุ่มนี้ก็ได้ หรือว่าจะเตะปิดก็ได้ครับ ชักเท้าเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ถอยออกมา นี่เขาจะปิดมาแบบนี้ อันนี้ สอง วิธีละวิธีที่สามครับ กุญแจอยู่กับตัวนี่ สามารถกดตรงนี้ได้ ฝาท้ายครับ กดตรงนี้เลย เปิดขึ้นมาครับ แล้วก็วิธีที่สี่ อันนี้ครับ ง้างนะค่อยเปิดขึ้นมาครับ แล้วก็ถ้าจะปิด กดนี้ลงครับ เขาจะปิดไปเสียดายอย่างหนึ่งประตู E-Class ไม่ได้ประตูดูด